ที่มีน้ำท่วมขังจากฝนตกหนักจากหว่ามก๋อนะคะ แต่สำหรับคนภาคอีสานตอนล่างนั้นบอกว่าเป็นเรื่องดีค่ะ เพราะว่าฝนที่ตกลงมานั้นทำให้น้ำเพิ่มขึ้นในเขื่อนนะคะ และส่งผลดีต่อเกษตรกรด้วย ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรค่ะ
ขอบคุณมากครับทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดสถานการณ์ครับที่บริเวณ เขื่อนห้วยเสนงครับซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการของชลประทานจังหวัดสุรินทร์พบว่าปริมาณน้ำในแห่งนี้ครับเพิ่มมากขึ้นภายหลังจากที่ได้รับอิทธิพลจากพายุหว่างก๋อนะครับขณะเดียวกันเกษตรกรนะครับผู้ปลูกข้าวนาปีเองก็ได้รับผลดีในอิทธิพลพายุหว่างก๋อเช่นเดียวกันครับ โดยหลังจากที่มีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะครับซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำของโครงการชลประทานและเป็นแหล่งน้ำดิบที่ผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ได้ใช้อุปโภคบริโภคภายหลังจากที่ได้รับอิทธิพลจากพายุหว่ามก๋อก็ช่วยเติมน้ำในอ่างคลายวิกฤตแล้งในระยะหนึ่งแต่ถ้าหลังจากนี้ไปนะครับยังคงประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงก็คงต้องปัญหาฝนทิ้งช่วงก็คงต้องประสบปัญหาภัยแล้งต่อออกไปอีก
แต่ก็ความโชคดีนะฮะที่เรามีพายุหวามก่อเข้ามา ซึ่งเดิมทีเราคาดการณ์ว่าน่าจะค่อนข้างที่จะให้มันได้น้ำเยอะนะ แต่ที่ผ่านมาจากวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบหกเมื่อเช้านี้นี่สถานการณ์น้ำของจังหวัดสุรินทร์นี่ถามว่าดีขึ้นแต่ถามว่าจะดีมากไหมในตัวของโครงการเราวิเคราะห์แล้วค่อนข้างที่จะไม่ได้ดีมาก จากเดิมเนี่ย เรามีปริมาณน้ำอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะฮะแต่นี้เราเพิ่มมาเป็นแปดสิบแปดก็คือมีอินฟลูเข้าเนี่ยน้ำไหลเข้าลงอ่างขนาดกลางสิบแปดอ่าง มีแค่สิบเอ็ดล้าน นะฮะซึ่งซึ่งถามว่าก็พอที่จะช่วยในพื้นที่สิบเจ็ดอำเภอนะ ที่ที่เมื่อวานที่ฝนตกนี่สิบเจ็ดอำเภอนี่เราได้น้ำนี่พอจะช่วยประทัง ข้าวที่อยู่ในนาเนี่ยให้ให้ดีขึ้นไม่ไม่ตาย
และสองวันที่ผ่านมาอิทธิพลของพายุหว่ามก๋อก็ยังส่งผลทำให้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องช่วยต่อลมหายใจให้กับชาวนาได้นะครับแม้ว่าปริมาณน้ำฝนยังไม่มากนักก็ตามแต่ก็หวังว่านะครับน่าจะมีพายุพัดเข้ามาในพื้นที่อีกระลอกหลังจากประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงทำให้มีน้ำเจิ่งนองเต็มท้องนาเกษตรกรต่างก็ดีใจครับที่ต้นข้าวปลูกไว้จะรอดตายจากผลกระทบจากฝนทิ้งช่วง
อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวพอมีอยู่พอทำได้จ้ะ
อ๋อ พอจำได้ทีนี้ฝนพายุมาเนี่ยแล้วเป็นไงบ้างยายอ่าดีขึ้นไหมหรือว่า
ดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน
ขึ้นมีน้ำ
มีน้ำ
อ๋อ
ไม่อดไปยาก
อย่างไรก็ตามฝนที่ตกลงมาส่งผลดีอ่างเก็บน้ำหลายแห่งในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างมีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นและยังส่งผลดีให้กับเกษตรกรได้มีน้ำทำการเกษตรโดยเฉพาะเกษตรกรนะครับที่ปลูกข้าวนาปี ครับและในวันนี้ก็พบว่าพายุ ป่านกอนะครับก็ได้เคลื่อนตัวผ่านในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างไปเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงนี้ไปติดตามชมข่าวกันต่อทางสถานีครับ
ขอบคุณคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงานมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ค่อนข้างแน่ชัดแล้วว่าปริมาณน้ำในเขื่อนขณะนี้อยู่ในเกณฑ์น้อยนะครับถ้าหว่ามก๋อมาเติมน้ำในเขื่อนได้ก็จะเป็นผลดีนะครับแต่ด้วยปริมาณน้ำในเขื่อนที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับส่งผลแน่ชัดแล้วว่าหน้าแล้งปีหน้าเราจะประสบปัญหาภัยแล้งมีน้ำใช้ไม่เพียงพอโดยเฉพาะพื้นที่ภาคการเกษตรนะครับก็เลยทำให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมที่จะเสนอแพ็กเกจ ปรับแผนการปลูกพืชแล้วก็ส่งให้ครม.พิจารณาภายในเดือนตุลาคมนี้ครับ